ลูกสาวคุณยายค่ะ มีความสุขมากค่ะ โอ้โห น้ำหนึ่งแก้ว นอนเอกเขนกแบบไม่สนใจใครไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใดๆ นอนเรียบร้อยมากเลย ดูเขาดูเขาดูเขาทำโอ้โห ดูเขาทำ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 เขาทำ เออ อ่ะนิดนึง ดูนางทำ ดูมือนะคะ โอ้โห เตรียมว่ายน้ำเลยค่ะเนี่ย พุ่งเหลาพุ่งเหลา ตาเอแม่ขอดูหน้าหน่อยตี อือหือหลานสาวคุณยาย อือหือหลานสาวคุณยาย สวัสดีแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกำลังชิลค่ะ คุณแม่ หนูกำลังชิลค่ะ อย่ากวนหนูได้ไหมคะ ลมเสียค่ะ ลมเสียค่ะ แม่จะไปสวดมนต์แล้ว4 โมงแล้วลูก ไป ไปไหมหรือจะนอนตรงนี้ bye bye สิ bye bye วิไปเหรอ